มาอีกแล้วแม่ลูกอ่อนมาอีกแล้วไหนดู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  ไหนขอดูลูกหน่อย น่าสงสารดูดิลืมตาแล้วกินนมตื่นแล้วเลยเออโอทำทำ ทำปากเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แล้วตัวนั้นน่ะมันรออยู่นั่นน่ะ ฮะถ้าให้แล้วจะโดนแย่งหรือเปล่า ฮะถ้าให้แล้วจะโดนแย่งหรือเปล่าในตัวนั้นน่ะตัวนั้นมันดูอยู่เห็นไหมหืมโอ้ เอาลูกน้อยมาด้วย <laughs> ลืมทำปากดิเดี๋ยวโอให้เดี๋ยวโอให้ รอแป๊บหนึ่งนะนั่นไอตัวนั้นมันมองอยู่เห็นไหม มาอีกแล้วแม่ลูกอ่อนมาอีกแล้วไหนดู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  ไหนขอดูลูกหน่อย น่าสงสารดูดิลืมตาแล้วกินนมตื่นแล้วเลยเออโอทำทำ ทำปากเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แล้วตัวนั้นน่ะมันรออยู่นั่นน่ะ ฮะถ้าให้แล้วจะโดนแย่งหรือเปล่า ฮะถ้าให้แล้วจะโดนแย่งหรือเปล่าในตัวนั้นน่ะตัวนั้นมันดูอยู่เห็นไหมหืมโอ้ เอาลูกน้อยมาด้วย <laughs> ลืมทำปากดิเดี๋ยวโอให้เดี๋ยวโอให้ รอแป๊บหนึ่งนะนั่นไอตัวนั้นมันมองอยู่เห็นไหม มาอีกแล้วแม่ลูกอ่อนมาอีกแล้วไหนดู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  ไหนขอดูลูกหน่อย น่าสงสารดูดิลืมตาแล้วกินนมตื่นแล้วเลยเออโอทำทำ ทำปากเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แล้วตัวนั้นน่ะมันรออยู่นั่นน่ะ ฮะถ้าให้แล้วจะโดนแย่งหรือเปล่า ฮะถ้าให้แล้วจะโดนแย่งหรือเปล่าในตัวนั้นน่ะตัวนั้นมันดูอยู่เห็นไหมหืมโอ้ เอาลูกน้อยมาด้วย <laughs> ลืมทำปากดิเดี๋ยวโอให้เดี๋ยวโอให้ รอแป๊บหนึ่งนะ นั่นไอตัวนั้นมันมองอยู่เห็นไหม